กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับพี่หัวฟูอีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้ก็อยู่กันในรายการซับเอาอะไรมาให้พี่ดูนะครับผมแหมก็เจอกันทุกวันจันทร์อีกแล้วนะครับซึ่งรายการนี้ก็ปกตินะครับผมเราก็จะมาดูคลิปที่ทาง supporter เนี่ยได้ส่งเข้ามานะครับในกลุ่ม Discord กลุ่มสมัครสมาชิกหรือกลุ่ม supporter นั่นเองนะครับว่ามันจะตลกหรือไม่ตลกหรือไม่มีอะไรเลยหรือยังไงเราก็จะมาดูกันในคลิปนี้นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับถ้าชอบกันรักกันอย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องนะครับนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเพื่อไม่การเสียเวลาถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับคลิปแรก let's go ไปคลิปแรกฮะ น่าจะเป็น Free Fire ฮะ ฮะ
First blood. Double kill.
ฮะ ฮะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบอะไรอ่ะอ๋อก็คือหงอคงมาข้างหลังแล้วก็แปลงร่าง
First blood.
แล้วก็ตัดต้นไม้
Double kill.
First blood double kill คลิปแรกมามันก็เอาซะแล้วนะครับไปคลิปต่อไปอะไรเนี่ยยังอยู่ที่ Free Fire อยู่นะ
ร่มลงมายิงอย่าง PUBG Free Fire จริง
อ่าฮะ
ๆ แล้วมีเรื่องวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่และมันมีสาระนะ
อ่า
ในเกมเราจะเห็นว่าตัวละครเรากระโดดลงมาครับมันก็จะเคลื่อนที่มาอย่างรวดเร็วเลย
อ่า ใช่
แต่หลังจากกางร่มแล้วเนี่ยมันเคลื่อนที่
ใช่ครับ อ๋อ โอ้โหมาเป็นความรู้ซะแล้วนะครับโอ้โห very good อ่ะมา
ช้าลงและมันค่อยๆ
อ่าฮะ
ลงจอดที่พื้นอย่างปลอดภัย ซึ่งในโลกจริงๆ
ใช่
ก็เป็นแบบนั้น เพราะว่าร่มที่เราโดดร่มเนี่ยครับมันจะช่วยในเรื่องของแรงต้านอากาศ
เอ้า
ตอนแรกที่ตัวละครกระโดดจากเครื่องบินครับตัวของคนเราเนี่ยมันจะผลักโมเลกุลของอากาศผลักไปเฮ้ยอย่ามาขวางอย่ามาขวางจนมันร่วงลงมาได้อย่างรวดเร็วครับแต่ว่าพอเรากางร่มปุ๊บเนี่ยอากาศมันสามารถต้านในตัวร่มไว้ได้ครับเพราะว่าร่มเนี่ยมันเบาแล้วมันก็ขนาดใหญ่นะฮะทำให้ความเร็วค่อยๆ
เฮ้ย อ่ะฮะ เออ อืม เออ
ลดลงมาครับจนถึงความเร็วที่ปลอดภัยและลงสู่พื้นอย่างปลอดภัยพร้อมเข้าสู่สมรภูมินั่นเอง
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหมล่ะครับว่าเกมที่เราเล่นกันเนี่ยก็มีสาระนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งรู้เนี่ยโอ้โหพระเจ้าโอ้โหเพิ่งรู้อะไรอ่ะ ฮะ อะไร โอ้ เชิด โอ้โห มึงกินได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่กลัวพึ่งต่อยปากเลยหรือต่อยมาแล้วไอ้เหี้ยว่านะพึ่งต่อยน่าจะต่อยไปหลายแม่นะฮะปากชา ไอ้เหี้ยเสียวไอ้นี่ได้เป็นกูด คลิปต่อมา
เมื่อกี้ไปเดินตลาดนัดมา
อ่ะฮะ
เจอปลาแซลมอนแพ็คละ25 บาทกดมา4แพ็ค100กินให้ชุ่มปอดเลย ตอนจะเดินออกจากร้าน
มันเป็นมะละกอไม่ใช่เหรอเนี่ยใช่ไหม
แม่ค้าเรียก
มะละกอ
ลุงลุงอย่ากินเยอะนะน้ำตาลจะขึ้น เอ๊ะมันยังไง
เอ้า ก็มะละกอไงครับ ถ้าลุงไม่เคยกินเหรอมะละกอลุงมะละกอหรือมะม่วงวะน่ะ <laughs> มะละกอแหละดูลักษณะแหละนะครับ very good เยี่ยม Free Fire ไปอีกแล้วมาอ่ะ
มีลูกซองพยาบาลมีลูกซอง
คาตานะเป็นเหตุ
กับปืนอีกบอกเอามันพยาบาลมีลูกซองอย่าต่อย
เออ
โอ้ยพยาบาล
เดี๋ยวกูฟันแม่งก็เดี๋ยว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวกูยามไม่ชุบเจ้าของอย่าเฝ้าไปนึง ตายไหม
Double kill.
กูยามไม่ชุบเจ้าของ เจ้ายืนได้ไหมบาง
ฮะ
เอ้า พฤติกรรมไม่เหมาะสม
ฮะ ฮะฮะ เกมดีคุณภาพดี Free Fire number one very good อ่ะฮะอะไรเนี่ย เล่นมือถือนั่ง
แบ้แบ้แบ้ ระวังไข่แตก
เฮ้ย เฮ้ยระวังไข่แตก
บ้านตาเรียกอะไร
ทุเรียน
บอกเมื่อกี้ตาบอกว่าไอ้นี่เป็นไข่ไม่ใช่เหรอ
ทุเรียน
ตาไม่ได้บอกว่าทุเรียนเป็นไข่แต่ตาแค่บอกว่าระวังไข่แตก
ระวังไข่แตก
ก่อนนี้มันทุเรียน
ใช่บ้านตาก็เรียกทุเรียน
นี่มันทุเรียนไง
ก็เมื่อกี้ตาบอกว่าไข่ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
นั้นแบก็ลองนั่งทับดูว่าอะไรจะแตกก่อนระหว่างไข่กับทุเรียน
เวลานั่ง
แล้วก็นั่งดูดิไข่แตก
ไข่แตก อ๋อไข่กู
อ่าฮ่า ฮ่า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 จริงๆโอ้โห อะไร ฮะ อะไร ปวดหัวไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะจากตลอดข่าวจริงใจไม่จริงโจ้จริงจังจังจริงจังปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพิธีกรร่วมนะคะ คุณ
พิธีกรร่วม
จจคกนะคะ คุณเจจอยคนแก่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ตี 3:30แล้วนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าวันนี้ที่ฉันมารายงานสถานการณ์ตอนนี้เป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะคะ
อ่าฮะ
ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์วันนี้รถเบาบางมากแทบจะไม่มีรถแม้แต่คันเดียวเลยนะคะ
อ่าฮะ
คือไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันหมดนะคะ
รถเต็มเลย
ไม่มีแม้แต่คันเดียว
อ่า
ซึ่งแปลกใจมากนะคะ ว่าเอ๊ะทำไม
ฮะ
ซึ่งสำนักข่าวเราก็ต้องรายงานตามความเป็นจริงเนาะ
อืมอืม
ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้เราขอพูดความจริงสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เออ เออ เออ
ยังไม่ได้รายงานข่าวอะไรเลยอ่ะ
ทำไมไม่มีรถเลยวะ
เออ
ไม่มีรถอะไรมึงไม่เห็นนี่ไงรถเต็มไปหมดเลยหน้าบ้านเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไร
คุณคะ อ่ะคุณ
เอาคุณ คุณอีสันคุณ
ฮะ กูอยากจะร้องไห้ สาวมึงเอาอะไรมาให้พี่ดูเนี่ยโอ้โหสมชื่อรายการอ่ะแล้วปิดท้ายด้วย damage สุดยอดแห่ง damage ท้ายคลิป เอาไปเลย สาวสวย เอาไป